อุ้ย TGIF คนที่หกอะเขาเนี่ย
สวัสดี พี่จ๋าพี่จ๋า
เป็นแรกกันนะ
ไปข้างล่างกันค่ะ
ไปข้างล่างเจออีกแล้วอ่ะ
อีกแล้ว พี่จ๋า
ไม่คุยกับคนมาสาย
พี่จ๋า
ไม่เป็นไรนะ
พี่อายคุยกับพี่อายดีกว่า วันนี้พี่อายใส่เสื้อสวยมาก
โอ้โห เสื้อของอะไรนะ
ฟาวค่ะ เสื้อสวยมากเลย
อันนี้ใช่อันที่จะให้ฟังแล้วก็ให้พี่อายไปแทน
ที่อะไร เดี๋ยวเอาให้ใหม่นะ
มาเสียมาเลยมานี่เลย
อยู่ดีมีคนซีดฟ้า
크게 착각하고 있어. 네 생각엔 왕자, 내 생각엔 환자.